สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาพบคำสั่ง MEASURE นะครับคำสั่ง MEASURE นี่คือการแบ่ง ของเส้นตรงหรือเส้นโค้งในระยะที่เท่าๆกันนะครับเพื่อนๆ MEASURE นี้จะอยู่ใน main menu bar ก็คือ Draw นะครับเพื่อนๆ เลือก Point และเลือก MEASURE ครับ คลิกเลือกเส้นที่ต้องการ กำหนดจุดระยะนะครับ และพิมพ์จำนวนนะครับ พิมพ์ 1 ระยะที่ 1 นะครับ space bar เราก็จะได้ point ที่ห่างกัน 1 หน่วยนะครับเพื่อนๆ ทวนคำสั่งซ้ำอีกครั้งนะครับ หรือมีคำสั่งย่อคือ me space bar นะครับ บรรทัดคำมาก็จะขึ้นคำสั่ง MEASURE select object MEASURE นะครับ ในการวัดนะครับ แล้วก็เลือกเส้นตรงนี้ครับ และผมก็จะพิมพ์เลือก segment นะครับ โดยใช้ point นะครับ พิมพ์ 1.5 ครับเพื่อนๆ เราก็จะได้ระยะ ที่ ของตัว point ห่างกัน 1.5